เฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดอย่าเลยเพื่อนโอ้มันอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โดเฮ้ยโปรเป็ดส่งโปรเป็ด
เอาไปเลย
พี่โก
โอ้เป็ดแล้วโอ้
เอาไปเลยทอย
มาทอยทอยให้เป็ดโอ้เป็ดเอาเป็ดให้พี่โก้
เราด่าแบ็คได้ไงวะเป็นส่งทอยทอยส่งกูกูส่งทอยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอใครไม่รู้อ่ะหน้าโรงเรียนอ่ะน่ารักสัตว์อ่ะ
เฮ้ยจริงวะ
จริงว่า
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ยอดเลย
ต้องเจอ
เล่นบอลเปล่าเล่นบอลกูเปล่า
อะไรอ่ะยังอีกยังไง
เล่นบอลเล่นบอล
ยัง เฮ้ยจอยเก็บบอลที่จอย
เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูวะ
เปิดไปเก็บเร็วจอย
เออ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 กูเก็บไปเถอะนะ
ยังไม่รีบไปเก็บ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นไร
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
ฟ้าคนนั้นใครอ่ะ
เขาชื่อทอยอ่ะ
คนที่เราส่งบอลให้นะ
ใช่อยู่ห้องเราเองแหละ
อ๋อ
ฟ้าฟ้านั่นใครอ่ะ
เพื่อนเราเองอ่ะเพื่อนใหม่เราเอง
ชื่ออะไรเหรอเธอ
แล้วชื่อน้ำหวานแล้วนายล่ะ
เรียกนายแล้วไงเรียกเธอสิจ๊ะ เราชื่อจัสซี่นะ
เออนี่เจสซี่คิดว่าทอยเป็นไงอ่ะ
ทอยเหรอ ทอยแล้วแบบขี้งกอ่ะ แล้วก็นิสัยไม่ดีด้วยอะมั้งสงสัยจะเป็นเกย์ด้วยอะดูจากเดินติ้งๆด้วยอะ
ไม่ใช่หรอกเจสซี่เขาออกจะดูดีหล่อก็หล่อนิสัยก็ดีอย่าไปเชื่อเลยนะหวาน
แล้วฉันจะเชื่อใครดีเนี่ย
เชื่อฉันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่ว่ะ แมวมอสเอาอ่ะดูดิน้องแม่ เฮ้ยนายอะไรอ่ะ
เพื่อนๆนี่คือเพื่อนใหม่ของเรานะ เด็กใหม่เหรอชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อน้ำหวาน
ไม่จะได้เอาชื่อ
เฮ้ยมึงดูนะมึงดูดิคนที่เราเจอเมื่อเช้าอ่ะชื่อน้ำหวานว่ะ ไม่ได้นะน่ารักสัส ใช่เลยอ่ะ ใช่เลย
นี่เตะบอลนี่เออไอ้ม้าเตะบอลไปโดนอ่ะ นั่นน่ะ
ได้หร
ยอดว่ะ
เฮ้ยชอบเลย ชอบชอบน่ารักดีชอบเลย
เฮ้ยไปเรียนเรียนเรียนงานไม้ไปเรียน เพื่อนเห็นโทนี่จะเอาไงของมันดี
เออเสียงเป็นไรอ่ะ
ไม่สบาย
รอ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 
เล่นแม่งแม่งมาไม่ได้
ว่าเอามันรู้เลย
ว่าไม่น่ามีเรื่องอะไรแม่มันก็เด็กใหม่แท้มึงก็ป๊อตตลอด
ดึงหน้าไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวยุ่งพี่ว่า
ได้
ไม่ชอบ
เฮ้ยโทนี่มึงมีปัญหาอะไรปะวะครับ
แล้วมึงจะทับทำไมวะ
เฮ้ยลืมเคลียร์โทษ จับ
จับเลยเอามาเลย
เอาเลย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 จับมาไม่ได้จับเอาเลยเอาเลยโอ้โห
ด้วย
เอาเลย โอ้ เฮ้ยพวกเราลุย ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยยังมีเรื่องอะไร
ห้ามสิ
ลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงต้องตายถ้าไม่สู้ก็
เฮ้อดูหน้ามันเลยเป็นไง
แม่งเละเลยว่ะ
แม่งเละว่ะ
มันเหรอ
กูบอกมึงแล้วอย่ามีเรื่องกัน
ไม่ไหว
ไม่ฟังเพื่อน
แต่แม่งเจ็บอ่ะแม่งยังเจ็บ
มึงเละอ่ะ เดี๋ยวกูจะบอกแม่กูยังไงเดี๋ยวกูไปโดนอะไรมา ไอ้เหี้ยลูกไหนไอ้ถึงนั่น
พวกมึงใช่ไหม
เฮ้อ เราจะขอโทษพวกมันยังไงดีนะบ่องตรงอ่ะเครียดจุงเบยอ่ะอืมเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อ๋อ ปิ๊งปอง เราคิดออกแล้ว
เฮ้ยนายวันนั้นน่ะเราขอโทษนะเราทำไปเพราะอารมณ์นิดหน่อยอ่ะ
เออเออ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกัน
เฮ้ยมีขนาดมีอารมณ์นิดหน่อยนะมีมากแล้วก็
มึงคุยกับใครวะ
คนเดียวหนังไทยไงคุยคนเดียว
ง่ายไปวะโทนี่
เออมันง่ายอยู่หรอ
ปล่อยมันไปเถอะ
สงสารมันเหรอ
สงสารกูเนี่ยดูมันดิไม่เป็นไรเลย
ดูหน้ามันเลย
เออ
เจ็บว่ะ
พูดแล้วจี๊ดหน่อยมึงเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ไอ้ฟูจิ มึงคิดว่าน้ำหวานเขาเป็นคน
คุยเรื่องอะไรวะ ทำท่าตามมึงด้วย
อ๋อ ว่านะเขาอยู่ เขาต้องเป็นแม่สวย เขาต้องกวาดบ้านถูบ้านทำข้าวเช็ดจานแน่นอนเลย
เมตตาเธอเห็นว่าเธอเคยถูกรักควักใจแหลกลาน จึงได้สงสารรับพยาบาลหัวใจให้เธอ เอายากลั่นจากดวงใจ เอากายอุ่นคอยปรนเปรอด้วยรักเสมอ ฉันยอมให้เพื่อเธอทุกอย่าง ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ยแต่กูว่าไม่ใช่นะเว้ย ว่าน้ำหวานอ่ะต้องเป็นคนแบบ นึกนะเว้ยนึก ต้องเป็นคนแบบสวย เลิศเชิดหยิ่งแน่เลยว่ะว่านะ
น้ำหวานเราคอยนะ เออ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้งเธอทำให้ฉันลอง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสัก
เฮ้ยตากูมั้งดิกูคิดว่านะเว้ยน้ำหวานอ่ะสาวเขินชัวร์ๆคิดตามเลย
เออ น้ำหวานมีแฟนแล้วเหรอ เราขอเบอร์หน่อยว่า เราเราไม่เอาเราก็ได้
ป้าเขินทำไมเขาขอร้อง อ้าวเหรอไม่รู้สินะ
โอ้ย กูไม่ work ว่ะ
มึงคิดว่าน้ำหวานเขาเป็นคนยังไงวะไอ้มาร์ค คิดตามกูด้วย กูว่าน้ำหวานเขาบุคลิกเหมือนกระเทยว่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอ
อุ้ย ดีนะที่เป็นความคิดถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็โหตายเลยขนลุกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกเธอมาอะไรกันอยู่ ตกใจอะไรกันเหรอยะ
ไปได้ยังวะ เออ ไม่ที่ไหนวะ ฮะโอ้ย เหี้ย เฮ้ยไปยังวะเออกูว่ามาแล้วกูว่านะกล้วยเป็ดอะ เละตุ๋ยโดนตุ๋ยตูดเละเลย เละเลยมาเหอะเราไปข้างล่างกัน
อยู่ห้องไหนนะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
กำลังขี้สบายสบายเลย อืม เธอพูดอะไรแถวนี้วะเซ็งเว้ยอ๋อ ขี้ออกแล้ว
อยู่ห้องนี้แน่ๆเลย ห้องนี้แน่ๆเลย
ไม่ใช่พี่โอ้โอ้ย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
มันสาใครวะ
เออไอ้เหี้ยมันสายเลยวะ
มันสาใครวะ อยากเห็นหน้าวะ
เออเออออกออกดูว่าเปิดมันขี้หน่อย อุ้ย โทนี่
ใครไม่สายกูวะ
เฮ้ยไอ้มาร์คเฮ้ยกูลืมของกูลืมของเหรอเออเดี๋ยวกูไปเอาบนห้องนะเออเออเดี๋ยวเจอกันเออโอเคครับเจอกันเออ
ใกล้ยังใกล้ยังทอย
เฮ้ยใกล้แล้ว
เร็วทอย
เฮ้ย
เร็วทอย
ใกล้จะถึงแล้ว
ว้าย
รู้สึกว่ามึงหลายตังค์แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แล้วใกล้แล้วอ่ะ
เจอแล้วอ่ะ โอ้ยหายไปนี่ไม่มีขีดแล้วเนี่ยอันสุดท้ายของบ้านแล้วเนี่ย
นี่แทนที่หยิบเองให้กูหยิบทำไมก็ไม่รู้ เออเรื่องตัวเองยังไม่ดูเลย
เฮ้ยโทรบอกไอ้ทอยดีกว่าวะ ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ทอยเหรอ เฮ้ยวันนี้กูไปเจอคนขอเบอร์น้ำหวานมาว่ะ
ใครวะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
มึงจะบอกรักเขาใช่ไหม ถ้ามึงจะบอกมึงรีบมาเลยนะตอนนี้กูอยู่ชั้นหก
เออเออกู เออกูก็อยู่ชั้นหกนะ ไหนวะมึง
ชั้นหกไง ไหนมึงวะเนี่ย
ไหนวะ พวกกูก็อยู่ชั้นหกนะเนี่ย มึงอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนวะยังไม่เห็นเลย
ชั้นหกไง
ไหนวะกูยังไม่เห็นมึงเลยแต่ว่าแต่เสียงมึงชัดๆเหมือนกันนะเนี่ย
เออเออเดี๋ยวกูไปหามึงแล้วกัน
โอ้มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ สรุปมึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
กูก็อยู่ห้องเก้าอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ กูหามึงตั้งนานไอ้สัส
บอกมึงอยู่ตรงนี้แต่ทีแรกกูก็รู้แล้วเนี่ย
เออไปเฮ้ยไปเตะบอลกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปตามห้อยเป็ดก่อนแล้วกัน
เออโอเคงั้นเดี๋ยวกูไปก่อน
อ่าเจอกัน
เออ
ฮัลโหล น้ำหวานแล้วเจอทอยกับปีโป้ทำอะไรอยู่ก็ด้วยกันก็ไม่รู้อ่ะหรือว่าแล้วทอยต้องเป็นเกย์แน่ๆเลยอะ โอเคแค่นี้นะ อืมแล้วเจอกัน
ฮัลโหล ว่าไงฟ้า เอ้าเหรอ แท็กซี่พูดงั้นเหรอเฮ้ยไม่ใช่นะ เออแล้วถ้า ถ้าทอยจะไปบอกชอบ ชอบน้ำหวานอ่ะ โอเครีบรีบโอเคครับ
เมื่อลอยไปแสนไกล ฝืนทนกล้ำกลืนเท่าไรไม่รู้ ทั้งที่ปลายทางเรามองเห็นมีเธออยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ปิดบังอยู่เนิ่นนาน มันทรมานที่แอบรักใคร อยากให้เธอรู้ถึงความในใจ ก็ยังไม่ยอมพูดไปสักที แต่เธอยังมัวอมพนันทำเป็นไม่สนใจเดี๋ยวก็เวลาหมดคงต้องคิดใหม่ปล่อยเธอหลุดมือไป มันคงไม่ดี รักครั้งนี้ต้องสู้หน่อยอย่าได้ถอยไปเฝ้าบอกใจขอวอนหยุดก่อนอย่าเพิ่งหนี ก็เจอหน้าเธอที่ไรเป็นต้องลอยหลุดไปไกลทุกที โอ้แค่พูดว่าฉันรักเธอมันยากเย็นตรงไหนหรือยอมให้จบลงตรงนี้
น้ำหวาน เราอ่ะชอบเธอนะ
คบเลยคบเลยน้ำหวานคบเลย
คบกับเรานะ
ครั้งนี้ต้องสู้หน่อยอย่าได้ถอยไปเฝ้าบอกใจขอวอนหยุดก่อนอย่าเพิ่งหนี ก็เจอหน้าเธอที่ไรเป็นต้องลอยหลุดไปไกลทุกที โอ้แค่พูดว่าฉันรักเธอมันยากเย็นตรงไหนหรือยอมให้จบลงตรงนี้ ก็คงต้องเสียเธอไปถ้าใจไม่ถึงสักที หากยังไม่กล้าอยู่ แล้วเธอจะรู้ใจเราเมื่อไร รู้สึกว่ารักก็แค่พูดไป เจ็บใจที่ทำ
แบงแบงกันโดน
แต่ถ้ายัง
แบงมึงต้องโดดก่อนดิ
อมพนำทำเป็น
ไอ้ห่าเนี่ย
ใจ
มึงอย่าขำนี่เอาไปเว้ย
มันคงไม่ดี
เรื่องแรกเลยว่ามันแม่งเดินเข้ามาแนะนำตัวไม่หลอกคนหน้าเราเอาให้แม่งดูเลยเว้ย หน้าไม่อยากจะโทษแล้ว
นี้นี้ดีกว่าห้องน้ำห้องน้ำเอาแม่งเลยห้องน้ำชายห้องน้ำชายสิ
ตลอดชายนะแล้วเราตกไปพรุ่งนี้เจอกันเนี่ยไปบ้านบ้าน
คงต้องเสียเธอไปถ้าใจไม่ถึงสักที มันคงต้องลองสักครั้งหนึ่ง
เลย เออจะขอโทษพวกมันยังไงดีนะบอกตรงอ่ะเครียดอ่ะคิดจุงเบยอ่ะ เออคิดก่อนนะ
เฮ้อ นี่ขนาดอารมณ์นิดหน่อยนะอารมณ์มากแล้วก็ เดี๋ยวพัดใหม่ได้ปะมันช้าไปอ่ะ
ครั้งนี้ต้องสู้หน่อยอย่าได้ถอยไปเฝ้าบอกใจขอวอนหยุดก่อนอย่าเพิ่งหนี ก็เธอน่าเธอ ลอยหลุดไปไกลทุกที
เฮ้ยบอยบอยพูดก่อนบอย
มันคงต้องลองสักครั้งหนึ่ง
อืมแกออกแล้ว เฮ้ยเสียงใครวะใครพูดอะไรแถวนี้วะ โอ้คนขี้แย่เลยโอ้ยใกล้แล้ว